สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันที่บ้านนี่ก็ครับช่วงเช้าๆพาพี่น้องมานี่ละครับมื้อนี้กินก้อยปลา ก้อยปลาซิวแล้วก็กุ้งเล็กน้อยครับ นะซอยหอมหน่อยเนาะ ซอยหอมครับ นี่มะกอกเนาะนี่วะ
บ่มีแล้ว
ใส่มะนาวนี่ล่ะ อ่ะเรียบร้อยครับ อ่ะก่อยเลยเนาะ
เอาเลยเอามาก่อยเลย เออเอาเลย
อ่ะก้อยปลาได้พี่น้องวันนี้ ปลาอื่นก็ใส่ลงไปเลยครับ
เฮ็ดแห้งเลยนะฮะ
เฮ็ดแห้งเลยบ่ อ่ะใส่สักนิดนึงครับ อ่ะ พริกผงครับ สูตรก้อยปลาง่ายๆ ยังดินอยู่ครับนี่พริกผงแล้วก็ขั่วเลย อ่า เห็นนั่นก็ขั่วเพิ่มความหอม ใส่เกลือ อ่ะเกลือนิดหน่อย บ่ใส่หลายดอกเกลือตอนนี้มันเค็ม เออปลาแดกกับผู้บ่ง่ายครับนี่
อืม
นี่ทายปลาแดกพี่น้องเนี่ยนี่
อืม
อ่า ใส่หลายมันสิเค็มใส่ทีละหน่อยเล็กๆน้อยๆ อ่าผงชูรสเข้าไป โอ้ ยังเต้นดงๆอยู่บ้านนี่ ใส่มะนาวลงไป สูตรก้อยปลาง่ายๆพี่น้อง ข้าวคั่วหัวหอมบักนาวเท่านั้นแหละครับ ก็จะก็เนาะ นะ โอ้เต้นดอกก็มีบาดนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนออกเลยสดลาย
สดหลายพี่น้องเอ้ย อืมปลาหน่อยหนึ่งเนาะพอดี อืม เผ็ดอยู่นอกเพียงเนาะ
อืม
นี่ของแท้ ฮะใส่หอมลงไปครับบาดนี้ใส่เบิดเลยหอม เพิ่มความหอมลงไป อืม
น้อยงานงานเพิ่นมาเพิ่น บ่หมุนผู้เดียวเพิ่นเด้
นะซีมันรูปบาด
นางงามจับ
หมุนยัง
นะ นี่ครับ อืม
ข้าว
ยำนะครับ
หอมเนาะหอมกับขัวนะเลย
อืม
อืมพอเนาะ
นะพอ เรียบร้อย
ถึงจะบ่เหม็น
ฮะพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกันนะครับบัดนี้
มันน้ำกันเบิด มามามา
ข้าวเช้าครับก้อยปลาซิวก้อยกุ้งครับร่วมกันนี่แหละ แล้วก็
ก้อยหมู
ยังล่ะนี่
ก้อยหมู
กากหมู
กากหมูเนาะ
แม่คมฉันได้หมาบอก
นี่นะครับพักส่วนหนึ่ง
จักนี่มาบ่มา
มาพี่น้องมา
คนรีบมาเศร้า
กินน้ำกันครับ
รีบ
นะ
เปียกย้อนเนี่ยมาเศร้า
แซ่บๆพี่น้องมึงจักบาทดู
มามาพี่น้องมา
อืม
โอ้ปลาซิวนี่โอ้ยขนาดเลย
มาพี่น้องมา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 
อืมพักคุยเลยพี่น้อง
อืม ดิบดิบ
สดสดบ่แม่นดิบดิบเขาเอิ้นว่าสดสด
พอคือก็แซ่บเขาเลย
สดสดเลย
อ่ามาพี่น้องเด้อสดสด
บ่มันสิเครียด ยำขับบัวก็แล้วมา
สดสดๆเลยครับเต้นโด่งๆเลยพี่น้องนี่
เออ
อืมปลาซิวคู่
อยู่ทางลาว
โอ้ อันนี้กินกากหมูครับ
อยู่ทางลาว
นี่เอามาแต่ใส่กากหมูนี่
เป็นไงเพิ่นเอาให้
มา
มาแล้วเป็นไงเพิ่น
ฮะแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง
เพิ่นห้องเอา ผักหมูเนาะ
เนาะ
มาพี่น้อง
ไปอยู่
กินก้อยกุ้งน้ำกันนะครับเด้อก้อยกุ้งก้อยปลาซิวครับนี่ครับ มาคุยพี่น้องมึงสักบาทดู
มาลูกโดดใส่น้ำมันเด้อ
บาทมึงดู
โอ้ยถูกโดดตัวนี้
ลูกโดดแดงๆอ่ะ
โดดจัก สองหน่วยนี่
จะมาจะมาโดดแต่เช้าแถว
อืม
หักเนาะ
ครับครับครับ
หักเข้าไป
อืม อืม
อืม มันหาให้
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเลยครับ
โอ้ดีครับพี่น้องเอ้ย
ผักกาดก็บ่เห็นดอก
นี่ทั้งห้องทั้งกิน
อ๋อว้าวว้าว
เอาท่าเอาท่า
ปลูกเองมาปลูก
อืมผักเลย
ผู้ผู้ผู้ใดก็เอามานี่จาน
อาจารย์
มันสอนดีกว่า
ครับเราไปเอาอีลง
เออ โอ้ เยี่ยม
โอ้โห
มาพี่น้องมาแซ่บๆครับมื้อนี้
อยู่หวยหัวหน้าเพิ่นว่า
ไปไป
โอ้แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
ค่อยง่าย
ไปดำเนินการใหม่
เหลือแต่ไล่ถ้วยคือเก่า เบิดทุกอย่าง
แซ่บ
ไข่เบิด
หงหมดเลยค่ะเมื่อทำผลเด้
ไปไปขอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปขอ
เดี๋ยวฟ้องกูแหละเมื่อทำผลเมื่อถึงขว
เขาลองเครื่องคิดเห็นในเรื่องตาคือเก่า
เที่ยวต้องผลน่ะนะ
จะไปเบิ่งเรื่องอื่น
กูบ่เที่ยวที่